สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม สวัสดี พี่หนึ่งนะครับผมแล้วก็น้องดีแล้วก็ แล้วก็เอียงเนาะภาษาอังกฤษครับผม W I L A I สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีทั้งหกล้านดวงใจเลยครับ ผมที่เข้ามาให้กำลังใจอยู่ตอนนี้ จ๊ะอีนะพี่นึงว่า <laughs> ขอโทษหลายๆด้วยครับผมที่อ่านช้านะพอดีมันมันเดี๋ยวมันจะขึ้นมา สวัสดีครับน้องลีสวัสดีพี่หนึ่งแล้วกัน สวัสดี W I L A I นะครับผม พี่หนึ่งมากก็แล้วอู้ขอบคุณมากหลายๆด้วยครับพี่หนึ่ง ทำกับข้าวยังบ่แล้วแวะมาเบิ่งน้องชายก่อนโอ้ ขอบคุณมากเลยครับพี่หนึ่ง <laughs> สวัสดีทุกๆบ้านเด้อจ้าว่าซั่น พี่หนึ่งทำกับข้าวค้างไว้อยู่อ๋อ สวัสดีครับผมคุณณพิภาแสงทอง คุณณพิภาแสงทองสวัสดีครับพี่หนึ่งคนสวยว่าซั่น ระวังหมอใหม่เด้อพี่หนึ่งว่าซั่นนั่น ขอยว่าพี่หนึ่ง <laughs> น้องลีก็ น้องลีก็สวัสดีพี่ทิมมี่ค่ะ พี่หนึ่งก็ วายวายน้องสาวคนงามนั่งข้างๆอยู่บ่ตอนนี้ <laughs> พี่หนึ่งถามไอ้ณัฐวิภาแสงทองนะครับผม น้องลีสวัสดีค่ะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งก็สวัสดีค่ะ นางลีกันทลักษ์จ้า นางลีกันทลักษ์สวัสดีพี่วิ เรียนไปเรียนมาอยู่ <laughs> ระวังใหม่เด้อพี่หนึ่งเอ้ย <laughs> ทำงานจ้าว่าซั่นอ๋อยว่าทำงานอยู่เด้อพี่หนึ่ง เวลาเลิกสองทุ่มพุ่นล่ะเพิ่น แต่งานสองทุ่มสงสัยเสียเหงา <laughs> เพิ่นว่า เลิกมาหาหาผลไม้มาให้กินนำเด้อ อ๋อย แฟนเธอนั่นแหละแซวพี่ <laughs> พี่หนึ่ง อันนี้เพิ่นชื่อหยังเนาะครับเนาะภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออกครับ W I L A I สวัสดีคุณจิมมี่ค่ะ สวัสดี นางลิค่ะ สวัสดีคุณณวิภาค่ะ นางดีค่ะสวัสดีค่ะคุณณวิภาแสงทอง ณวิภาแสงทองสวัสดีคุณวิและคุณ ลิจ้า คุณณวิภาแสงทองสวัสดี เนาะ สวัสดีครับผมคุณปุ้ยเนาะ ปุ้ยสาวการ บ้านอยู่ไซโยกสวัสดีค่ะ พี่ทิมมี่ก็สวัสดีพี่วิไลจ้า คุณไอ้ ดับเบิลยู ไอ แอล เอ ไอ นี่เป็นชื่อหยังเนาะครับผม วิว่ะ คุณวิเนาะสวัสดีคุณณัฐวิภา ค่ะว่าซั่น น้องดีกัน สวัสดีพี่วิค่ะ พี่วิไล วิไลกายจ้าอ๋อครับผมครับครับจะได้อ่านถือครับผม พี่เนพี่ที่มีเจ้ค่ะสวัสดีจ้าพี่วิไล กาย พี่วิไลก็สวัสดีจ้าพี่ปุ้ยจ้า เลิฟสองค่ะขอบคุณครับผม ตอนนี้ขอบคุณทางเจ็ดล้านดวงใจนะครับผมที่เขามาให้กำลังใจผมครับผม ว่าได้ ว่าได้ไล่ต้นเติม ว่าได้ไล่ต้นเติมว่า เมื่อนี้ก็ได้โอกาสไปจัดเลย ลงคลิป ลงแต่คลิปอยู่ พี่ปุ้ย สาวการบ้านอยู่ไซโยกกินข้าวกันหรือยังว่าซั่นถามทุกคนนะครับผม นั่งนั่งดีกับสวัสดีจ้าพี่ปุ้ยจ้า พี่ปุ้ยจ้าสาวการ บ้านอยู่ไซโยกสวัสดีค่ะ เป็นยังไงเนาะครับผมต้องคุณฝนตกกันบ่ครับผม อยู่นี่ก็ครึ้มอยู่อยู่นี่ก็ได้ ครึ้มคือสิตกแห่งบ่ตก เปิด ณัฐวิภาแสงทองเปิดไว้หน้าเดี๋ยวมาว่าซั่น ไปไส นั่งลิไปซื้อ ข้าวก่อนค่ะเปิดไว้นะครับผมครับผมขอบคุณมากเลยครับ นางดีกันทะลักเนาะก็ให้ ของ ดวงใจมานะครับ สวัสดีทั้งสิบล้านดวงใจนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจกันอยู่ตอนนี้ อ๋อไอ ผมเป็นคนศรีสะเกษครับผมศรีสะเกษเด้อ อุ้ย จ้าสาวการบ้านอยู่ไซโยกพิเชษอยู่นครปฐมเด้อค่ะอ๋อผมผมอยู่ศรีสะเกษครับผมอยู่ศรีสะเกษเมื่อนั้นผม ผมไปเที่ยว ไปเที่ยวไปหาเลาะเล่นนะครับผมไปหาเลาะเล่น นางลีเลิฟแล้วครับขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับผมบ่าวยุทธเนาะ บ่าวยุทธคนมักหาสวัสดีครับมาส่งกำลังใจให้ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณมากๆเลยที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะ มาเว้ามาคุยนำผมแหน่ สวัสดีครับผมคู่ฮักสาวอีสานเนาะ เพิ่นก็ยก ยกโป้มาสามนิ้วเลย คู่ฮักสาวอีสานสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม แต่ยังกินข้าวแลงกันเนาะครับผม อันนี้ผมยังบ่ทันได้ หาหยังกินข้าวแลงเลย พุ่นละไลฟ์สดแล้วพุ่นละสิไปหากิน คู่ฮักสาวอีสานยินดีที่ได้รู้จักค่ะครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับผม มานี่ เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีเนาะครับได้รู้จักพี่จักน้อง เพื่อนฝูงหลายคนดีเพราะว่ามาเฮ็ดแบบนี้ ทางพู้นฝนตกกันบ่น้อครับผมทางพี้ ก็คือเก่าแหละ มืดคือเก่าอยู่นี่ คู่ฮักสาวอีสาน ยังบ่มีคำแลงจ้าว่าสิลดหุ่น <laughs> ผมก็ว่าผมผมก็อยากลดอยู่ครับผมมันอดอดบ่ค่อยได้แหมมันหิวแหม คู่ฮักสาวอีสานสวัสดีรอบวงค่ะว่าซั่น อ๋ออยู่สารคามเนาะครับผม อั่นคู่ฮักสาวอีสานทางนี้สารคามฝนบ่ตกจ้าล่ะ ทางนั้นอยู่ไสจ้า อั่นผม ผมอยู่กทมครับผมผมอยู่กรุงเทพครับ ค้าขายอยู่กรุงเทพครับผม อยู่กรุงเทพส่วนมากตกช่วงดึกดึก ณวิภาแสงทองสวัสดีทุกท่าน ข้างบนจ้าว่าซั่น อยู่กรุงเทพมันมันมันมักตกช่วงแลงแลงครับ แลงแลงตกแล้วก็มื้อใดที่ผมไปขายของนี่ตกดีขนาด <laughs> มื้อไปขายของนี่ตกตกดีขนาดเลยมื้อใดมันมื้อ อั่น มื้อบ่ได้ไปขายของนี่พู้นล่ะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งพู้นเพิ่นเพิ่นมักตกนะ พี่วิไลสวัสดีคู่ฮักสาวอีสานค่ะว่าซั่นพี่วิไล คู่ฮักสาวอีสานสวัสดีณวิภาค่ะ คู่ฮักสาวอีสานสวัสดี พี่วิไลค่ะ เปิดไว้ให้เด้อค่ะสิไปทำความสะอาด สวยค่ะ สายค่ะ อ๋อ ครับผม ครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม เป็นหยังครับผม เข้ามาให้กำลังใจกันนิดหนึ่งก็โอเคแล้วครับผม ก็ดีแล้วครับผม ครับ ไผมีอิหยังต้องเฮ็ดก็ต้องเข้าไปเฮ็ดก่อนเด้อครับผม เฮ็ดหยังให้มันแล้วก่อนค่อยมาคุยมาเว้ากันก็ได้ครับผม ว่างว่างค่อยเข้ามาก็ได้ ไผบ่ทันว่างก็อย่าเพิ่งเข้ามาก็ได้เด้อครับ <chuckles> มาคุยกันมาครับ นี่ก็บ่ทันได้หากับ กับข้าวแลงอยู่ นางดีกันทรลักษ์ ก็สวัสดีค่ะพี่คู่ฮักสาวอีสาน นางดีกันทรลักษ์เนาะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทั้งหกล้านดวงใจนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจกันอยู่เนาะครับผม บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อโดนแล้วลง ลงแต่คลิป ลงแต่คลิปบ่ทันมีเวลาว่างไลฟ์นะ ถ้ามีเวลาว่างไลฟ์ก็เลย สิมา